ครับสวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ครับว่าวันนี้ก็จะมาเป็นหน่วยสุดท้ายนะครับในสำหรับวิชาพระพุทธศาสนานะครับหน่วยที่ 9 ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ศาสนากับการอยู่ร่วมกันในประเทศไทยนะครับชั้นของชั้นม.3 จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรามีข้อเดียวนะก็คือนักเรียนสามารถวิเคราะห์ความแตกต่างและยอมรับวิธีการดำเนินชีวิตของศาสนิกชนในศาสนาอื่นๆได้นะครับอันนี้คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะครับการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับวิธีการดำเนินชีวิตนะครับของพุทธศาสนิกชนเรานะครับพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าบุคคลผู้ใฝ่ประโยชน์ควรศึกษาบุญเพราะบุญจะเอื้ออำนวยให้เกิดความสุขขึ้นในโลกนะครับทำให้โลกเนี่ยปราศจากการเบียดเบียนการศึกษาบุญจึงเป็นหลักที่พุทธศาสนิกชนยึดถือเป็นวิธีการดำเนินชีวิตนะครับการศึกษาบุญก็คือบุญญสิกขาก็คือการฝึกฝนการฝึกหัดการหมั่นทำความดีให้เจริญงอกงามในจิตใจมีทั้งหมดอยู่3ประการด้วยกันก็คือทานศีลและภาวนาเป็นเรื่องของการปฏิบัติเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ3นะครับสำหรับทานศีลสมาธิเป็นหลักปฏิบัติที่ช่วยให้เอาชนะใจตนเอง ชนะกิเลสในใจการให้ทานเป็นการเอาชนะความโลภหรือโลภะนะครับการมีศีลก็เป็นการเอาชนะความโกรธหรือโทสะ และการภาวนาก็เป็นการเอาชนะความไม่รู้จริงหรือโมหะนะครับทั้งหมดจึงถือว่าเป็นการกระทำบุญนะครับเป็นการพัฒนาตัวเองนะครับ สำหรับการทำบุญด้วยการให้ทานนั้นนะครับทานตัวนี้หมายถึงการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกันนะครับความตั้งใจที่จะสละหรือบริจาคการมีเจตนาที่จะไม่เบียดเบียนการตั้งใจจะบริจาคสิ่งของให้ผู้อื่นเพื่อช่วยเหลือเผื่อแผ่กันเนี่ย แบ่งเป็น2ประเภทด้วยกันนะครับ ประการแรกนะครับเรียกว่าอามิสทานนะครับอามิสทานก็คือเป็นการให้สิ่งของก็คือปัจจัย4ได้แก่เครื่องนุ่งห่มอาหารที่อยู่อาศัยและยารักษาโรคการให้ทานนี้ก็อาจให้ เจาะจงตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือไม่เจาะจงก็ได้เขาเรียกว่าอามิสทานคือการให้สิ่งของใช่ไหมครับส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือเรียกว่าธรรมทานนะครับธรรมทานตรงนี้ก็คือเป็นการให้ความรู้ให้คำสั่งสอนและ แนะนำเกี่ยวกับธรรมะการตักเตือนให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบนะครับ รู้จักบาปบุญคุณโทษการให้ธรรมถือว่าเป็นทานที่สูงกว่าการให้สิ่งของนะครับนี่คือเรื่องของ ทานนะครับ การตั้งมั่นและรักษาศีลนะครับข้อนี้ประเด็นนี้ก็คือสำคัญเหมือนกันนะครับศีลก็คือการประพฤติแต่สิ่งที่ดีงามไม่เบียดเบียนหรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเป็นความดีที่สูงกว่ากทานขึ้นมาขั้นหนึ่งนะครับความหมายโดยรวมของศีลก็คือการไม่เบียดเบียนกันให้เดือดร้อนอาจจะเรียกว่าอภัยทานก็ได้นะครับอภัยทานตัวนี้แปลว่าให้ความไม่มีภัยหรือให้อภัยนั่นเองนะครับศีลก็อยู่ที่ตัวของเราเองเราสามารถแสดงออกมาให้เห็นทั้งทางกายและวาจา ศีลก็ถือว่าเป็นพื้นฐานหรือหลักการในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมด้วยความสงบสุข เพราะศีล คือการตั้งใจละเว้นจากความชั่วและไม่เบียดเบียนกันคนที่จะมีศีลต้องเป็นคนที่มีหิริโอตัปปะคือความละอายและการเกรงกลัวต่อการกระทำบาปทั้งปวงนะครับ การตั้งมั่นและการรักษาศีลนะครับก็จะมีหลักธรรมที่ เราควรนำมาเพื่อปฏิบัติถือว่าเป็นพื้นฐานเลยอันแรกคือเรียกว่าเบญจศีลนะฮะเบญจศีลก็คือการงดเว้นในการฆ่าสัตว์การงดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่ไม่ได้ที่เจ้าของเขาไม่อนุญาต การงดเว้นจากการประพฤติผิดในกามและการงดเว้นจากการพูดเท็จการงดเว้นจากการดื่ม น้ำเมาต่างๆนะครับนี่เรียกว่าเบญจศีลนะครับหรือศีล5ข้อนั่นเองนะฮะอีกประเด็นหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเรื่องของเบญจธรรมนะครับเบญจธรรมก็จะมีข้อหนึ่งก็คือการมีเมตตากรุณา2คือการประกอบอาชีพสุจริต3คือการสำรวมในกาม4ก็คือการพูดความจริง5การมีสติสำรวมนะครับหลักธรรมตรงนี้ก็จะมาคู่กันจะส่งเสริมกันนะครับไปดูนะครับเรื่องของการเจริญสติปัญญา ภาวนาก็เป็นการฝึกอบรมจิตใจให้บริสุทธิ์จากกิเลสนะครับเป็นการประพฤติข้างในแบ่งออกเป็น2อย่างคือการฝึกอบรมจิตให้ตั้งมั่นและการฝึกจิตอบรมให้ใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงนะครับจิตภาวนาหรือสมาธิตัวนี้นะครับก็คือการฝึกอบรมจิตให้ตั้งมั่นเพื่อทำให้เกิดความสงบ ทั้งทางกายวาจาและจิตใจส่วนปัญญาภาวนาหรือวิปัสสนานะครับก็คือการฝึกจิตอบรมให้ใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงเพื่อให้เกิดความรู้ความเห็นที่ถูกต้องจนหลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์นะครับ การเจริญสติภาวนาก็คือการภาวนาขั้นพื้นฐานในชีวิตประจำวันเรานั้นก็คือการสวดมนต์ไหว้พระนะครับเป็นการภาวนาขั้นพื้นฐานเป็นการฝึกจิตให้สงบกิเลสเบาบาง ลงนะครับช่วยให้จิตใจปลอดโปร่งและก็นอนหลับสบายนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการแผ่เมตตานะฮะเป็นการทำความดีเป็นการคิดปรารถนาให้ผู้อื่นเนี่ยเป็นสุขการให้อภัยไม่ถือโทษกันเป็นอภัยทานนะครับ ประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการภาวนาในชีวิตประจำวันเรานั้นถ้าเกิดเราพิจารณาแล้วก็รวมๆมาก็คือหนึ่งนะครับทำให้เราช่วยในการส่งเสริมสุขภาพจิตทำให้จิตใจผ่องใสมีความหนักแน่นมั่นคงรู้จักจิตใจของตัวเองดีขึ้นนะครับช่วยในการทำงานให้ดีขึ้นเพราะมีสมาธิจะคิดหรือจะทำอะไรโดยไม่วอกแวกไปหาเรื่องคนอื่นทำให้การงานเนี่ยสำเร็จไปได้ด้วยดีช่วยให้หลุดพ้นจากกิเลสตัณหาทั้งหลาย ที่หมายถึงมีความอยากเกินพอดีมีความทะเยอทะยานอันไม่รู้จักจบนะครับ การทำบุญในวันพระหรือวันสำคัญทางประเพณีนั้นโดยทั่วไปแล้วถือว่าวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนาหรือวันสำคัญทางประเพณีชาวพุทธจะนิยมทำบุญด้วยกัน3ด้านด้วยกันก็คือทานศีลและภาวนาด้วยการตักบาตรถวายอาหารรักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งสมาธิเวียนเทียนหรือปฏิบัติเป็นโอกาสพิเศษในช่วงเวลาสั้นๆเช่น3วันหรือ7วัน ในอดีตก็จะมีประเพณีที่ทุกครัวเรือนนิยมให้ลูกหลานผู้ชายที่มีอายุครบ20ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ประพฤติปฏิบัติก็คือประเพณีการอุปสมบทคือการบวชเพื่อรับการถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับความจริงของโลกและชีวิตนะครับจะได้เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะเป็นที่ พึ่งของครอบครัวต่อไปได้และถือเป็นการตอบแทนคุณของบิดามารดาด้วย สำหรับการเจริญภาวนานะครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับหลักธรรมที่สำคัญก็คือโอวาทปาติโมกข์นะครับหรือโอวาทปาติโมกข์ก็ได้นะครับมีอยู่3ประการด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นวิธีการดำเนินชีวิตของพุทธศาสนิกชนสอดคล้องกับหลักการที่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ที่เราเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์นะครับ มีอยู่3ประการก็คือไม่ทำความชั่วทั้งปวงทำความดีให้ถึงพร้อมทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้วนะครับอันนี้คือเป็นหลักการของศาสนาเราเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของศาสนาคริสต์นะครับคริสตศาสนาก็มีหลักความเชื่อประการแรกก็คือความเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงเป็น เจ้าสูงสุดเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งนะครับพระองค์ได้ทรงเผยแผ่ แสดงพระองค์ให้มนุษย์ได้รู้จักในฐานะพระบิดาพระบุตรและพระจิตซึ่งเรียกว่าพระตรีเอกานุภาพทรงประทานบัญญัติ10ประการและทรงสัญญาว่าจะส่งพระผู้ไถ่มากอบกู้มนุษย์ให้พ้นจากบาปพระเยซูท่านเป็นบุตรที่พระเจ้าเป็นพระเจ้า ส่งมาเพื่อไถ่บาปมนุษย์โดยการเสียสละพระองค์เองรับทุกข์ทรมานและสิ้นพระชนบนไม้กางเขนอันแสดงให้เห็นถึงความรักอันบริสุทธิ์คริสตศาสนิกชนก็ดำเนินชีวิตโดยอาศัยพระคัมภีร์เป็นแนวทางมีความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของพระเจ้าโดยการว่าร่วมบูชามิสบูชาเพื่อนมัสการ โมทนาคุณขอบพระคุณ พระเป็นเจ้าในทุกๆวันโดยเฉพาะในวันอาทิตย์นะครับ ทีนี้หน้าที่ของชาวคริสต์นะครับหน้าที่ของชาวคริสต์ก็จะมีนิกาย โรมันคาทอลิกนะครับเป็นนิกายเก่าแก่ที่สุดในศาสนาคริสต์ประมุขสูงสุดก็คือพระสันตะปาปามีศูนย์กลางอยู่ที่สำนักวาติกันใช้ภาษาละตินเป็นภาษากลางทางศาสนานะครับคริสตศาสนาในประเทศไทยเราก็มีอยู่2นิกายที่ว่าไปนะเนาะอันนิกายแรกอันนิกายที่2คือนิกายโปรเตสแตนต์นะครับก็เป็นนิกายที่แยกตัวออกมาจากคริสต์จากโรมันคาทอลิกโดยมีมาร์ตินลูเทอร์และผู้สนับสนุนในช่วงที่คริสตจักรคาทอลิกเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมากมายนะครับหน้าที่หลักๆของเขาก็คือนะครับการแสดงออกถึงความเชื่อความศรัทธาในพระเจ้าชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกและนิกายโปรเตสแตนต์จะแสดงความเชื่อความศรัทธานี้โดยการประกอบพิธีกรรมนะครับนิกาย นิกายโรมันคาทอลิกก็จะมีพิธีกรรมที่เรียกว่าพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณ ซึ่งเป็นประจำทุกวันแต่จะเน้นการร่วมบูชามิสซาในวันอาทิตย์ เนื่องจากเป็นวันหยุดที่คริสตศาสนิกชนส่วนใหญ่จะว่างจากการประกอบกิจการงานต่างๆนะครับ ส่วนนิกายโปรเตสแตนต์นั้นก็จะมีพิธีเรียกว่าพิธีนมัสการนะครับ และยึดถือในพระวจนะจากคัมภีร์ไบเบิลเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต การรับศีลศักดิ์สิทธิ์นะครับศาสนิกนิกายโรมันคาทอลิกกำหนดศีลศักดิ์สิทธิ์ไว้ทั้งหมดอยู่7ประการนะครับ ก็จะมีศีลล้างบาปก็คือเป็นพิธีกรรมแรกสำหรับผู้ที่จะเข้าถือคริสตศาสนาชำระล้างบาปมลทินต่างๆคริสศีลกำลังก็คือเป็นพิธีเจิมหน้าผากด้วยน้ำมันเป็นเครื่องหมายรูปกางเขนนะครับศีลมหาสนิทก็คือเป็นศีลที่สำคัญที่สุดเป็นการแสดงว่าผู้รับศีลร่วมสนิทเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้านะครับศีลอภัยบาปก็คือเรียกว่าศีลสารภาพบาปเมื่อได้กระทำบาปแล้วสำนึกผิดก็รู้สึกเสียใจนะครับศีลเจิมคนไข้ก็คือเป็นพิธีการเจิมด้วยน้ำมันแก่ผู้ป่วยหนักหรือผู้ที่กำลังจะสิ้นใจนะครับส่วนศีลบวชก็คือเป็น พิธีกรรมที่พระสังฆราชโปรดให้แก่ผู้ชายที่สมัครมาบวชที่ได้ผ่านการคัดเลือกไปแล้วนะครับศีลสมรสก็คือเป็นการประกาศว่าชายหญิงคู่หนึ่งได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันนะครับนี่คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรับศีลศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาคริสต์นะครับ ทีนี้การบำรุงศาสนาจักรนั้นก็คือเป็นหน้าที่ของชาวคริสต์อยู่แล้วนะครับก็คือการบำรุงศาสนาจักรก็คือการช่วยเหลือกิจการของคริสตจักรโดยการบริจาคทรัพย์ตามกำลังความสามารถของคริสตศาสนิกชนเพื่อบำรุงและเผยแผ่ศาสนา วันสำคัญของคริสตศาสนิกชนนั้นก็ เท่าที่มีอยู่นะครับมีความสำคัญที่เหมือนกันและก็แตกต่างกันบ้างในบางครั้งอาจเรียกชื่อต่างกันเท่านั้นนะครับแต่แก่นแท้ความสำคัญนั้นก็จะมีความคล้ายคลึงกันวันสำคัญทางคริสตศาสนาก็คือวันอีสเตอร์นะครับวันอีสเตอร์ก็คือจะเป็นวันอาทิตย์ของทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็มีวันคริสต์มาสนะครับ วันอาทิตย์ของทุกสัปดาห์ก็ถือว่า เป็นวันสำคัญที่มีการสืบทอดความเชื่อมาจากศาสนายูดายเรียกว่าวันซาบาโตนะถือเป็นวันบริสุทธิ์ชาวคริสต์ที่เชื่อว่าวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันหยุดพักผ่อนที่ควรงดทำกิจกรรมงานนะฮะกิจการงานต่างๆและต้องไปประกอบกิจกรรมทางศาสนาร่วมกันที่โบสถ์นะครับ วันอีสเตอร์ก็คือเป็น และวันสมโภช ปัสกานะอยู่ในช่วงวันที่ 21 มีนาถึง 25 เมษาของทุกปีเป็นวันสำคัญที่สืบเนื่องมาจากการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูและเมื่อพระเยซูทรงกลับ เป็นขึ้นมาชาวคริสต์จึงฉลองการคืนพระชนชีพของพระเยซูวันอีสเตอร์จึงเป็นวันแห่งการระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระเจ้าทรงนำชาวอิสราเอลออกจากการเป็นทาสในอียิปต์นะครับ วันหนึ่งก็คือวันคริสต์มาสนะครับวันคริสต์มาสก็เป็นวันสมโภชการประสูติของพระเยซูศาสนาของคริสตศาสนานะฮะ ซึ่งจะตรงกับวัน ที่ 25 ธันวาคมของทุกปีชาวคริสต์ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความชื่นชมยินดีโดยจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่มีการประดับไฟต้นคริสต์มาสร้องเพลงและมอบของขวัญให้แก่กันนะครับพิธีนี้ก็ยังหลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยเราก็มีอยู่นะครับนี่คือเรื่องของวันคริสต์มาสและก็ หลักธรรมที่สำคัญของศาสนา ต่างๆที่คนไทยเรานับถืออยู่นะครับสำหรับวันนี้ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่ก็พยายามจะให้ ครูพยายามจะให้จบในวิชาพระพุทธนะครับก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกนิดนึงนะครับหน้า 74 แล้วก็ 75 นะครับเขาก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ